สวัสดีพี่น้องสายเลือดบล็อกเชนกับบรรยากาศค่ำคืนวันอาทิตย์สบายๆทุกคนทุกท่านเลยนะครับค่ำคืนนี้เดี๋ยวเรามาสัพเพเหระกันสักเรื่องสองเรื่องนะเพื่อนๆหลายคนพรุ่งนี้ต้องกลับไปเรียนหลายคนต้องกลับไปทำงานยังไงก็เป็นกำลังใจกับทุกคนนะครับในช่วงนี้เรามีข่าวเกี่ยวกับฝนตกน้ำท่วมแล้วก็น้ำท่วมขังในหลายพื้นที่ยังไงเพื่อนๆที่อยู่ในพื้นที่นั้นๆเนี่ยดูแลตัวเองให้ดีนะครับคอมเมนต์กันเข้ามาปรับทุกข์กันเข้ามาได้นะเพื่อนๆเอาละมาพูดถึงข่าวแรกนะครับเรื่องของ Dogecoin นี่นะครับหัวข้อข่าวนี้เขาบอกว่า majority of Dogecoin supply owned by only zero point zero one percent of holders นะครับก็คือว่านะ ปริมาณ Dogecoin ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันไปอยู่กับกลุ่มคนเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับผมใช้คำว่ากลุ่มคนเนี่ยแต่ในข้อมูลจากข่าวนี้นะครับซึ่งเป็นข้อมูลจาก Chainalysis นะฮะเขาใช้คำว่า entities นะครับเพราะว่าในเรื่องของ address หรือกระเป๋าที่เราเห็นบนบล็อกเชนเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้ว่ากระเป๋านั้นๆเนี่ยเป็นของบุคคลธรรมดาคนคนคนเดียวหรือเป็นของนิติบุคคลนะครับเขาบอกว่าจากปริมาณ สี่ ล้าน entity เนี่ยนะฮะหรือ สี่ ล้านกระเป๋าเนี่ยมันมี Dogecoin สะพัดอยู่ หนึ่งแสนสามหมื่น ล้าน Doge นะ แต่ หนึ่งแสนหกพัน ล้าน Doge เนี่ยมันอยู่กับเพียง ห้าร้อยสามสิบห้า entity เท่านั้นเอง นะเพื่อนๆคิดยังไงกับข่าวนี้นะครับข่าวนี้มันทำให้นะครับหลายคนในวงการ Dogecoin เนี่ยก็นะเป็นข่าวเก่าเล่าใหม่ซึ่งเราเคยพูดถึงเรื่องนี้มาตั้งแต่ในช่วงต้นปีนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดวันหนึ่ง เจ้าเขาพร้อมกันเทนะฮะ คือในเรื่องนี้นะเพื่อนๆถ้าเรา มาดูในข้อมูลจากการถกเถียงกันบน Reddit หรือบน Twitter นะครับหลายคนก็มีหลายทฤษฎีนะบางคนก็มองว่า ก็นี่ไงนี่คือเหตุผลที่นะคุณอีลอน มัสก์เขาอยากจะนะให้ Dogecoin เนี่ยมันมีการกระจายนะไม่ได้มาอยู่กระจุกอยู่กระเป๋าเดียวสองกระเป๋านะฮะโดยเฉพาะในเรื่องของกระเป๋าอย่าง ดี เอช ห้า เนี่ยนะฮะหลายคนก็อยากรู้ว่ามันเป็นของ Exchange อย่าง Robinhood หรือเปล่า แล้วก็ยังมีอีกหลาย Exchange นะครับที่มันเป็นในลักษณะของการทำ Custodial Service ก็คือเขาไม่ให้เราถือเหรียญหรือโอนเหรียญเข้า wallet เรานะเพื่อนๆเราโอนเงิน fiat เข้าไปหรือโอนเงินดอลลาร์เข้าไปเนี่ยนะเราเทรดถ้าเราจะขายเราก็แลกเป็น fiat กลับนะครับเราไม่สามารถเอาเหรียญออกมาได้เลย ทั้งนี้ Exchange ใหญ่ๆเหล่านั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกนะว่า address ของกระเป๋า Doge เนี่ยมันคือ address อะไรนะครับโดยเฉพาะอย่าง Exchange อย่าง Robinhood นะครับ Webull แล้วก็มีอีกหลายๆ Exchange นะครับมันก็นะมีหลายคนค่อนข้างกังวลในเรื่องนี้นะครับเช่นกันกับ Cryptocurrency เหรียญอื่นๆนะเพื่อนๆ เรียกว่านะหลายๆเหรียญเลยเนี่ยเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันไปอยู่ในมือของเจ้านะครับแต่นี่ก็คือสัจธรรมในเรื่องของ การลงทุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทองคำที่ดิน หุ้นนะเราก็เห็นได้ว่าในหุ้นก็จะมีผู้ถือหุ้นรายใหญ่นะเช่นกันกับที่ดินอย่างในกรุงเทพมหานครเนี่ยนะอย่างเส้นสุขุมวิท เนี่ยเส้น เอกมัยสาทรเนี่ยนะคือเดิมทีมันก็เป็นเจ้าของกันเพียงไม่กี่ท่านนะฮะคนที่อยู่ในวงการที่ดินก็รู้จักกันดีนะครับ เช่นเดียวกับในเรื่องของทองคำนะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับในในเรื่องนี้ก็จะต้อง เข้าใจถึงสัจธรรมในการลงทุนนะฮะผมว่าทุก ทุกเรื่องของการลงทุนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่ดิน ทองคำหุ้นคริปโตเหรียญใดๆก็ตามเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เจ้าเทเนี่ยในทุกเหรียญน่ะผมว่า มันก็นะ งานเข้ากันได้ทุกเหรียญเหมือนกันนะครับยังไงก็อันนี้ก็เป็นอีกข่าวหนึ่งที่ออกมาตลอดนะทุกไตรมาสเนี่ยจะมีพูดถึงปริมาณเหรียญของ Dogecoin เหรียญของอันนู้นอันนี้นะว่ามีเจ้าถืออยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อนๆคิดยังไงคอมเมนต์กันเข้ามากับเรื่องนี้นะครับ ภาพนี้เขาบอกว่านะผมไม่ค่อยซื้อตอนที่ตลาดมันลงนะแต่พอผมซื้อที่ไรมันยิ่งลงไปทุกที <laughs> นะนี่ก็เป็นโรคติดต่อที่แก้ไม่หายนะเพื่อนๆนะลองนั่งอยู่เฉยๆตอนนี้นะให้ตลาดมันขึ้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 นเนี่ยพอกดซื้อปุ๊บมันลงทันทีนะหรือถ้ากดขายปุ๊บเนี่ยมันเขียวปื้ดขึ้นมาทันทีเลยทั้งๆที่ทางเทคนิคมันบอกว่ามันจะลงนะเพื่อนๆภาพนี้เขาบอกว่า หยุดถามคนนู้นคนนี้ได้แล้วว่ายังถือ Doge อยู่หรือเปล่านะผมได้มาจากใน Reddit นะครับ อีกกระทู้หนึ่งนะเพื่อนๆเขาบอกว่าเนี่ยในปี สองพันสิบเจ็ด นะ เจ พี Morgan บอกว่า พวก Cryptocurrency เนี่ยมันเป็นของ พวกค้ายาเสพติดหรือพวกอาชญากรนะ แต่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตอนนี้มาอนุญาตให้ลูกค้าของเขาเทรด Bitcoin แล้วเพื่อนๆ คือกระทู้เนี้ยเขามาแซวคุณเจมี่ไดมอนด์นะ ซี อี โอ ของ เจ พี Morgan นะครับ ก็เป็นอะไรที่แซวกันบ่อยนะฮะ เพราะว่า ซี อี โอ ยักษ์ใหญ่นักวิเคราะห์นะหัวกะทิเนี่ยจากเดิมทีเคยเกลียด Bitcoin แล้วมาพูดไม่ดีกับ Cryptocurrency มาโดยตลอดและอยู่ดีมากลับลำอย่างเงี้ยนะฮะ มันก็โดนแซวบ่อยเป็นของธรรมดานะ ก็มีหลายคนนะเพื่อนๆที่ไม่ชอบ Bitcoin ในช่วงนั้นนะ ผมถือว่าช่วงนี้ใครที่เพิ่งมาเพิ่งมาเข้ามาลงทุนเนี่ย ผมถือว่าเป็นโชคดีมากๆนะ เพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยแม้กระทั่งตัวผมเองนะครับ แล้วก็เพื่อนๆผมหลายคนเนี่ยไปคุยเรื่อง Bitcoin กับใครไม่ได้นะ คนจะนึกถึงอย่างเดียวคือ ยู Fund อะไรประมาณนี้นะครับ มาอีกข่าวหนึ่งในเรื่องของ Cuba นะครับ นี่นะฮะเขาบอกว่า Cuba to recognize cryptocurrency payments to circumvent ยู เอส sanctions นะครับ Cuba เขาก็นะกำลังเตรียมตัว มา ควบคุมในเรื่องของการใช้สกุลเงินดิจิตอลนะเพื่อที่มาช่วยในเรื่องของการหลีกเลี่ยงกฎหมายห้าม ส่งสินค้าจาก ประเทศสหรัฐเข้ามาใน Cuba นะครับหรือเป็นในเรื่องของ embargo นะครับซึ่งมันก็สร้างผลกระทบให้ทางประเทศ Cuba พอสมควรนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะหลายคนคงทราบดีนะ Cuba เป็นประเทศคอมมิวนิสต์แล้วก็เป็นประเทศค่อนข้างที่จะปิดนะฮะเขาก็จะเปิดกับในประเทศคอมมิวนิสต์ของเขาอ่ะซึ่งแต่ละประเทศตอนนี้ก็อยู่ในภาวะวิกฤตกันทั้งนั้นและในประเทศ Cuba เนี่ยก็ เขาก็ใช้ ในเรื่องของ Cryptocurrency มาเงียบๆมาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะทางรัฐบาลก็ได้มีการเตรียมตัวออกกฎหลังจากที่มันมีการประท้วงกันมาโดยตลอดในช่วงของไตรมาสที่หนึ่งไตรมาสที่สองของปีนี้นะจากประชาชนชาว Cuba เนี่ยนะฮะเขาก็ออกมาประกาศว่าธนาคารกลางของประเทศเนี่ยตอนนี้กำลังเตรียมตัวที่จะกำหนดกฎเกณฑ์เกี่ยวกับ Cryptocurrency แล้วก็ หาวิธีออกใบอนุญาตให้มันถูกต้องตามกฎหมายเพื่อที่จะออกมาเป็นเรียกว่าราชกิจจานุเบกษาอย่างเป็นทางการของประเทศเขานะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมยินดีด้วยนะดีใจด้วยกับคน Cuba นะซึ่ง เป็น น่าเห็นใจคนในประเทศเขานะเพื่อนๆเพราะว่า ก่อนหน้าที่มันจะมีโควิดเนี่ยนะฮะคือประเทศเขาก็อยู่ในช่วงที่แบบขาลงแบบสุดๆดิ่งสุดๆแล้วนะฮะ สภาพเศรษฐกิจเอ่ยอะไรเอ่ยเขาจะได้ คนส่วนใหญ่ทำงานให้กับ state นะฮะส่วนใหญ่แล้วก็จะได้หรือทำงานให้กับรัฐอ่ะนะส่วนใหญ่จะได้เขาเรียกว่าเป็น ration นะ ration ก็คือ ส่วนที่เราจะต้องได้แล้วแต่ตำแหน่งหน้าที่การงานของเรานะอาจจะได้ไก่ ยกตัวอย่างไก่สดเนี่ยเดือนหนึ่ง สามกิโลนะครับข้าวสารสิบกิโลหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขามีรัฐบาลจัดจัดให้นะฮะซึ่งมันไม่พอนะใครที่สนใจในเรื่องของ Cuba แล้วก็ประเทศของเขาเนี่ยลองหาดูนะมีสารคดีให้ดูเยอะเลยนะยิ่งดูยิ่งน่าเห็นใจครับแล้วก็ผมอยากให้ในเรื่องของ Cryptocurrency adoption เนี่ยมันไปได้สวยนะโดยเฉพาะในเรื่องของ Doge Community นะข่าวนี้มันไปโผล่ใน Doge Community ทาง Reddit นะเพื่อนๆเพราะว่าใน Doge Community เนี่ยเขาบอกว่าในประเทศ Cuba ตอนนี้มีการ adopt ใช้ในเรื่องของ Dogecoin กับร้านค้าเล็กๆย่อมๆเนี่ยหลายร้านแล้วเพียงแต่ว่าเขา คือใน Cuba เนี่ยเขาไม่สามารถ ทำอะไรโฉงฉางได้เนื่องด้วยเป็นประเทศคอมมิวนิสต์นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้ซื้อของ ในตลาดมืดด้วย Cryptocurrency หรือด้วยเงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยเขาก็ทำกันแบบลับๆนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันก็นะถ้าทางรัฐบาลยอมอ่อนข้อออกกฎหมายให้มันถูกต้องตามกฎหมายและให้ประชาชนใช้คริปโตเนี่ยมันก็จะทำให้ พี่น้องสายเลือดบล็อกเชนใน Cuba เนี่ยได้แบบ นะเห็นอนาคตของครอบครัวเห็นอนาคตของประเทศขึ้นมาบ้างนะว่ามันน่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเพราะว่าคริปโตมัน มันไม่มีกำแพงมันไม่มีอะไรมากั้นเรานะมันทั่วโลกจริงๆนะครับ เอาละนั่นก็คือในเรื่องของประเทศ Cuba นะครับ ภาพหนึ่งนะเพื่อนๆนี่นะเขาบอกว่านี่คือภาพของคุณปู่เขานะซ้ายมือเนี่ยนะตอนปู่อายุยี่สิบเอ็ดนะปู่ก็ไปรบที่เวียดนามนะฮะส่วนนี้คือภาพของผมตอนอายุยี่สิบเอ็ดนะครับขาดทุนคริปโตไป สี่หมื่น ดอลลาร์สหรัฐนะนี่เป็นภาพตัดต่อนะจริงๆไอ้ภาพคนนี้เนี่ยผู้ชาย คนนี้เนี่ยนะที่ขาดทุนเนี่ยเขาเทรดฟิวเจอร์นะเพื่อนๆผมเคยดูคลิปเขาทีหนึ่งนะแล้วก็นั่งดู ราคามันลงมาเนี่ยขาดทุนเนี่ยเพียงเวลาไม่กี่ชั่วโมงนะขาดทุน สี่หมื่น ดอลลาร์ล้านกว่าบาทเพื่อนๆเพราะฉะนั้นใครที่เทรดฟิวเจอร์ใครที่ชอบเล่น margin ยังไงระวังให้ดีนะครับเพื่อนๆไอ้พวกนี้มันทำให้เรา รวยเร็วจนเร็วแบบ โดยที่ไม่ใช่เหตุอ่ะเพื่อนๆนะบางทีเราถือแล้วเราลืมไปเลยดีกว่านะฮะใส่ wallet หรือว่านะเก็บ wallet ให้คุณพ่อคุณแม่ให้คุณภรรยาเก็บ wallet ไว้เลยนะว่าปีหน้าค่อยเอาออกมาขายหรืออะไรก็ว่าไปยังดีกว่าไปเทรดฟิวเจอร์ไปเทรด margin นะครับ เอาล่ะเพื่อนๆวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับนี่คือยอดผู้ติดเชื้อนะครับ ก็เช่นเคยนะครับดูแลตัวเองให้ดีนะปีนี้ก็หลายคนก็ทั้งเป็นห่วงในเรื่องของเศรษฐกิจนะเป็นห่วงในเรื่องของโควิดแล้วมาเป็นห่วงเรื่องน้ำท่วมอีกนะมันจะเกิดขึ้นหรือเปล่านะเพื่อนๆ เอาล่ะนะยังไงก็เป็นห่วงทุกคนนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม